ครับผมโอเคแล้วก็ ต่อแบตเตอรี่เข้ากับตัวรถนะครับ อ่าจะเห็นว่ามันมีแท็กตัวหนึ่งที่มันเดินอยู่นะครับเราก็ปรับ พี อาร์ ให้รถหยุดก่อนนะครับ โอเคตอนนี้รถนิ่งแล้ว นะครับ ตอนนี้เปิดรีโมทมาแล้วนะครับ แต่ว่า ตัว ตัวปั๊มตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับ มันจะมีเสียง ดังจากมอเตอร์ที่เป็นเสียงแปลกๆดังตืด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  คือถ้าเกิดว่ามีเสียงอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือหมายความว่าตัว speed ตัวนี้ครับกำลังเข้าสู่โหมดโปรแกรม นะครับ การจะเข้าสู่โหมดโปรแกรมได้หมายความว่า ตัว volume ที่เราใช้คุมปั๊มเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง ต่ำสุดก็คือตำแหน่งที่ปั๊มปิดแต่ว่าตอนที่เราเปิดตัวรถเนี่ย volume ตัวนี้มันอยู่ในตำแหน่งที่ปั๊มมันเปิด นะครับ วิธีการก็คือให้เราทำการปิด ตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็หมุน volume เนี่ยกลับมาอีกทางหนึ่ง นะครับ ทางตรงกันข้ามกับของมันนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ใหม่ นะครับ สัญญาณเวลา สัญญาณเสียงเวลาเปิดสวิตช์นะครับในสถานะที่เราจะรู้ว่า speed กับตัวปั๊มมันพร้อมทำงานนะครับมันจะต้องมีเสียงสัญญาณ ตามคู่มือนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไม่รู้จะเปิดอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมบอกก็ได้ สัญญาณเสียงนะครับให้เราฟังสัญญาณเสียงว่า เวลาเราเปิดรีโมทขึ้นมาท่านแรกมันจะต้องดัง ตืดๆแล้วก็ตามด้วยจำนวนเซลล์แบตเตอรี่ก็คือตอนนี้ผมใช้สองเซลล์อยู่มันก็จะดังตืดๆตืดๆแล้วก็ตืดสุดท้ายนะครับแต่ถ้าเป็นแบตสามเซลล์มันจะต้องดังตืดๆตืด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 นะครับ อันนี้คือ ปั๊มพร้อมทำงานนะครับ แต่ถ้าในกรณี volume คุมปั๊มเราเนี่ย หมุนไปผิดทางนะครับ เวลาเปิดมานะครับ มันจะได้ยินเสียงสัญญาณตืดตืด แล้วก็ต่อด้วยสัญญาณเสียงโปรแกรม ตืดตืด นะครับรอสักพักหนึ่งโอเคเข้าเสียงโปรแกรมแล้ว นะครับ ถ้าเกิดมันเข้าโปรแกรมเมื่อไหร่นะครับ ห้ามหมุน volume ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเซตโปรแกรมอีกทีหนึ่ง นะครับให้เราทำการปิดที่ตัวรถ แล้วก็หมุน volume กลับมานะครับ แล้วก็เปิดตัวรถใหม่ อ่ะโอเค ทีนี้ทุกอย่างพร้อมใช้งานหมดแล้วนะครับ อ่าวาล์วช่องหนึ่ง สอง ทำงานนะครับ เอลทำงาน นะครับ throttle ทำงาน อ่ะ เบื้องต้นเลยนะครับอันดับหนึ่งที่เราต้องทำก็คือเช็คทิศทางการหมุนของปั๊มนะครับว่าหมุนถูกทางไหมนะครับ เราจะมือจับปั๊มไว้นิดนึงเราค่อยๆเปิด volume นะครับ อ่า ตอนนี้ผมรู้แล้วมันจะหมุนผิดทางมันพยายามที่จะหมุนกลับหลังนะครับแต่ผมเอามือจับมันไว้ รู้แล้วมันหมุนผิดทางนะครับเราก็แก้โดยการ จับสายมาคู่หนึ่งคู่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็สลับทาง แค่นี้ครับ แล้วก็ลองเปิดใหม่ สตาร์ทยากนิดนึงนะครับปั๊มใหม่ฟิตเปี้ย โอเค อ่ะได้ละ ปั๊มหมุนถูกทางแล้วโอเค speed โอเคนะครับปั๊มหมุนถูกทาง ตอนนี้สังเกตที่ตัวรีโมทนะครับจะมีสัญญาณไฟของตัว แรงดัน ไฟของตัว receive ขึ้นมาด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นมาที่ ห้าจุดหก โวลต์ อ่าโอเคนะครับปั๊มทำงานถูกทาง นี้ต่อมาคือการ mix โปรแกรมสำหรับระบบวาล์วสี่ช่องนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตัว นี้นะครับผมเอาตัวกระดาษกาวนะครับมัดกับ arm servo วาล์ว control ช่องสี่ตามที่ผมได้แจ้งไปว่าวาล์ว control ช่องสี่เวลาติดตั้ง servo เนี่ยให้ arm servo เอียงประมาณสี่สิบองศานะครับ มันจะอยู่ในตำแหน่ง วาล์ว control ใกล้จะปิดนะครับ อ่ะทีนี้วิธีการ mix นะครับให้สังเกตจุดนี้ แล้วก็ดูโปรแกรมที่ผมกำลังจะ mix นะครับ ตอนนี้ มันขึ้นรูป กุญแจอยู่ตรงนี้นะครับ หน้าจอมันล็อกอยู่ นะครับ ก็คือให้เรากดปุ่ม push หนึ่งครั้งนะครับ เด้งกลับมาที่ Advanced Menu นะครับสำหรับถ้าใครอยู่ที่หน้าจอแรกเลยนะครับ ให้กดปุ่มโหมดค้างไว้ แล้วก็กดอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะเข้ามาที่ Advanced Menu นะครับ ข้างบน Advanced Menu เข้ามาที่โปรแกรม Mix นะครับ P R O G จุด M I X นะครับ คลิกเข้าไปเลย ช่อง Mix มีทั้งหมด แปด ช่องนะครับ เยอะมาก เข้ามาที่ Mix หนึ่งนะครับ ตอนนี้สถานะทุกตัวเนี่ยเป็น ไอ เอ็น เอช หมดเลยนะครับ ก็คือสถานะไม่ทำงานนะ เข้ามาที่ Mix หนึ่ง นะครับ ด้านขวามือบนสุดนะครับ Mix ก็คือสถานะของมัน ให้เรา กดปุ่ม push หนึ่งครั้งนะครับ ให้เคอร์เซอร์กระพริบ เลือกเป็น on นะครับ แล้วก็กดปุ่ม push หนึ่งครั้ง เพื่อให้เคอร์เซอร์หยุดกระพริบ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ switch สวิตช์เนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนหรือจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้า มันคาอยู่ที่สวิตช์อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่า position เนี่ยเป็น null เนี่ย ก็คือ ถึงจะใส่ค่าสวิตช์ไปเนี่ยก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นข้ามตรงนี้ไปเลย มาที่ master นะครับ master ตอนนี้ผมจะ mix ช่องหนึ่ง ไป ที่ช่องเจ็ดก็คือไป control valve ช่องสี่ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ master เป็นช่องหนึ่งอยู่แล้วนะครับ slave ผมเลือกเป็น อันนี้ไปห้า หก เจ็ด ถ้าเป็นของ FlySky เนี่ยมันจะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ เอ ยู เอ็กซ์ อะไรบางทีดูแล้วงงนะครับ แต่ของ ตัวนี้มันก็จะบอกช่องไปเลยนะครับ mix ไปที่ช่องเจ็ด กดปุ่ม push นะครับ เลือกช่องเจ็ด แล้วก็มาที่ rate นะครับ วิธีการเปลี่ยน cursor rate ตัวนี้นะครับ จะเปลี่ยน cursor ได้ด้วยการโยก stick ช่องนั้นนะครับ ตอนนี้ วาล์วช่องที่สามก็คือตัวนี้นะครับ คุมอยู่กับ stick ช่องหนึ่งก็คือตัวบุ้งกีนะครับ ในขณะที่ เราปล่อย stick มาเนี่ยวาล์วช่องสามอยู่ในสถานะปิดนะครับ แต่พอเราโยก stick วาล์วช่องสามจะเริ่มเปิดจ่ายน้ำมันเข้าไปที่กระบอกบุ้งกีนะครับ วาล์วช่องสี่จะต้องหมุนมาในตำแหน่งปิดครับ เราจะ mix ให้วาล์วช่องสี่หมุนมาในตำแหน่งปิด นะครับ เริ่มที่ up rate ก่อนตัวนี้นะครับ ให้เรากดปุ่ม push หนึ่งครั้งเพื่อให้เคอร์เซอร์กระพริบนะครับ แล้วก็ลองใส่ค่าไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นค่าบวกมั้ง นะครับ สังเกตดูว่า วาล์วช่องสี่จะมีการหมุนตามนะครับ ให้เราใส่ไปที่ บวกหนึ่งร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ การที่จะเปลี่ยน cursor จาก up rate มาเป็น down rate ให้เราทำการโยก stick ตัวนี้นะครับ cursor จะเปลี่ยนจาก up rate เป็น down rate นะครับ ก็หมุน scroll ตัวนี้นะครับ ปรับเป็นหนึ่งร้อย ลูกศิษย์เดี๋ยวหมุนยากจังเลย ขออนุญาตตัดของคุณลูกค้านิดนึงนะครับ อ่า เป็นค่าลบหนึ่งร้อยนะครับ ถ้า up rate เป็นบวก down rate ก็ต้องเป็นลบนะครับ มันจะไปทางเดียวกัน นะครับ สังเกตว่าเวลาเราโยก stick มาสุดแล้วนะครับ วาล์วจะต้องอยู่ในตำแหน่งเอียง เก้าสิบ องศาพอดีในตำแหน่งปิดสุด โอเค mix หนึ่งเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกด save นะครับ มัน save อัตโนมัติ คือสามารถกดออกได้เลย มาที่ mix สองนะครับ mix เลือกเป็น on นะครับ สวิตช์ไม่ต้องไปยุ่ง อันนี้ช่องสองนะครับ master เป็นช่องสอง slave ให้เลือกเป็นช่องเจ็ดนะครับ แล้วก็ up rate อันนี้คือ down rate มาข้างล่างนะครับ down rate down rate เป็นค่าบวก นะครับ คือบางทีเราเลือกเป็นบวกเป็นลบเนี่ย ให้เราดูจากทิศทางการหมุนของ servo ด้วยนะครับ บางทีถ้ามันหมุนผิดทางแสดงว่า ค่าที่เราใส่ผิด ก็เปลี่ยนค่านะครับ ค่าผิดหมายความว่าจากบวกอาจจะเป็นลบหรือลบเป็นบวกนะครับ โอเค เรียบร้อย ลองโยกนะครับ ทำงานปกติ สังเกตดูนะครับ ถ้าโยกสองตัวแล้วมันเกินนะครับ เราอาจจะต้องไป ทำการ trim แล้วก็ล็อกค่า endpoint นะครับ ต่อมา mix สาม สถานะ on mix สามนะครับ Master เลือกเป็นช่องสามก็คือตัว Throttle นะครับ แล้วก็ Slave เลือกเป็นช่องเจ็ด แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องเซตก็คือค่า offset นะครับ ค่า offset ของ Throttle นะครับ ให้เรากดปุ่ม push ค้างไว้นะครับนะครับ ตอนนี้ค่า offset มันอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ กดปุ่ม push ค้างไว้ มันจะเด้งมาที่ห้าสิบนะครับ โอเค แล้วก็ Up rate กับ down rate นะครับ เซตค่าเหมือนเดิม up เป็นค่าลบหนึ่งร้อย down rate บวกหนึ่งร้อย โอเค นะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็ทำงานได้หมดแล้วนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดว่า มันไปเราโยก stick สองตัวพร้อมกันแล้ว servo มันหมุนเยอะเกินไปเกิน เก้าสิบ องศานะครับ ให้เราขยับ arm servo นะครับ ไม่ให้มันเกิน เพราะว่ามันเกินเนี่ย มันอาจจะไปโผล่ในตำแหน่ง เปิดของอีกด้านหนึ่ง เพราะตัว valve control เนี่ยหมุนไปมันจะไปเจอตำแหน่งปิดเปิดปิดเปิดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราปรับ arm servo เลยนะครับ วิธีการปรับ arm servo ให้ปรับที่ตัวนี้นะครับ นะครับ ให้เราจำตำแหน่งว่าตอนนี้มันอยู่ตรงนี้อยู่ เราจะปรับให้มัน เอียงน้อยกว่าเดิมนะครับ น้อยหรือยัง น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลองใส่กลับเข้าไป แล้วก็ลองดูใหม่ โอ้โห เยอะเหมือนเดิมเลย อ่ะ ทำไมมันไปเยอะจัง อ่ะ ผมขออนุญาตเอาตัวนี้ออกเลยนะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย อ้าว น็อตหาย อยู่นี่ โอเค นะครับ หมุนมาแค่ เก้าสิบ องศานะครับ อ่ะทีนี้ เรียบร้อยละพร้อมทำงาน นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตัว วาล์ว servo ช่องสี่นะครับวาล์ว control ช่องสี่ มันปิดช้าไปนะครับ เราสามารถไปตั้งค่าที่ตัว ตัว sub trim นะครับ sub trim ช่องเจ็ด นะครับ เราสามารถตั้งค่าที่ sub trim ช่องเจ็ดให้เป็นค่าบวก นะครับ ตอนนี้สังเกตดูว่าวาล์วมันจะเอียงมาเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ ให้ดูไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีตั้งค่าว่าเราจะเช็คยังไงว่าจะตั้งค่าเท่าไหร่นะครับ ให้ดูไว้ก่อนว่าเราสามารถมาตั้งค่าจุดเริ่มต้น แต่ว่าเราต้องล็อกตัวจุดสิ้นสุดของมันให้มันอยู่ที่ เก้าสิบ ตรงนี้นะครับ ไม่ให้มันเกิน แต่จุดเริ่มต้นเนี่ยเราสามารถ trim ได้จากตัว sub trim ช่องนี้นะครับ อันนี้เราตั้งค่าเป็นศูนย์ไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัว เอวนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เอวมันค่อนข้างไวนะครับ เราแตะ stick stick ขวานิดเดียวก็ไปละ มันจะทำให้เวลาเราเล่นเนี่ยเล่นยาก นะครับ แตะนิดนึงก็ไปละ ให้เราเข้ามาที่หน้าจอ Basic Menu นะครับ Basic Menu แล้วก็เข้ามาที่ตัว D ทับ R แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ก็คือ Dual Rate กับ Exponential นะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ ตรงข้างบนเนี่ยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ย ตอนนี้ cursor อยู่ที่ช่องหนึ่งนะครับ ให้เรากดปุ่ม push หนึ่งครั้งให้ cursor ตรง เลขหนึ่งเนี่ยกระพริบนะครับ แล้วก็กดเลื่อนมา scroll มาที่ หมายเลขสี่ก็คือ อาร์ ยู ดี Rudder นะครับ แล้วก็กดปุ่ม push หนึ่งครั้งเพื่อยืนยันว่าเลือกมันนะครับ จากนั้นเลื่อน cursor ลงมาที่ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ตัว อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็คือค่า exponential นะครับ สังเกตจากเส้น curve ตัวนี้นะครับ curve ตัวนี้คือ curve exponential นะครับ ถ้า curve เป็นเส้นตรงหมายความว่า เป็นอัตราที่เป็นเขาเรียกเป็นอัตราส่วนที่คงที่นะครับของตัวมุมองศา stick ต่อความเร็วในการหมุน นะครับ เรากำลังจะเซตค่าตัวนี้ ให้เราโยก stick เนี่ยมันเริ่มต้นไปช้าๆนะครับ แล้วก็ถ้าอยากเร็วเนี่ยก็คือช่วงปลายเนี่ยก็คือดันไปมันก็จะเร็ว แต่ว่าให้ stick ตรงเนี้ย มันมีระยะทางการทำงานที่นุ่มนวลขึ้นนะครับ โดยเลือกค่า exponential นะครับ แล้วก็เซตให้เป็นค่าลบนะครับ สังเกตว่าพอเซตเป็นค่าลบเนี่ย curve ฝั่งบนนะครับ จะมีลักษณะเป็นลักษณะโค้ง นะครับ อาจจะเป็นลบแปดสิบลบร้อยลบเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนๆลองเซตดูนะครับ จากนั้นก็อันนี้ curve ฝั่งบนได้ละ มาที่ curve อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยการเลื่อนโดยการโยก stick ตัวนี้นะครับ เป็นค่าลบเหมือนกัน อ่า สังเกตดูว่านะครับ เอวก็จะทำงานนุ่มขึ้น นะครับ จะไม่ไวเหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้เป็นค่าลบนะครับของ Radio Link แต่ถ้าเกิดของ FlySky เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันนี้เหมือนกันแต่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นค่าบวกมั้งครับ คือเซตให้ curve มีลักษณะเป็นรูปนี้นะครับ จะเป็นบวกหรือเป็นลบก็ลองลองลองเซตดูให้ curve ได้ลักษณะหน้าตา curve รูปตัวคล้ายๆตัว S อย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับ อ่าทีนี้ในส่วนของรีโมทเบื้องต้นเราเซตแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการไล่น้ำมัน หลังจากเราไล่น้ำมันเสร็จปั๊บนะครับ เราจะกลับมาเซตที่รีโมทอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวตอนนั้นเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง